สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบอยศิริชัยครับผม
มื้อนี้แม่แตนมาเบิ่งลูกอยู่งานกาชาดสารคาม ลืมคือพ่อเขาไปขายปลาลูกคอกมันซื้อเอาถุงเดียว ซื้อแล้วมาแบ่งยายเฒ่ากินบ้างแน่
มึงขึ้นไปคอนเสิร์ต ABU บนครับ ไปกับแอนแล้วครับวันนี้ก็มากาชาดสารคามแม่ก็เลยเอาหมกปลาลูกคอกมาฝาก
เลี้ยงเท่านี้หลานแบ่งให้ยายกิน มันกับปลาลูกคอกกับแป้งนอน
แล้วก็นี่เลยห่อนของห่อนใน
ลำไยพร้อม
แกมาเรียบร้อยครับ
มาเรียบร้อยเดี๋ยวมาฝากลูกลืมคือพ่อว่าจะสิได้มานั่นนะ
พ่อเขามาฝาก นี่แหละพี่น้องห้างเดียวเป็นตะเลียใจเด้ มาอยู่ไกลบ้านกระดอกก็บ่ได้แวะบ้าน เพราะว่าหยังเพราะว่าเวลามันบีบ มันต้องเดินทางมันต้องทำเวลาทำงานแข่งกับเวลา
ต้องเฮ็ดทำงานแข่งเวลาเกี่ยวกับอยากหารายได้เจ้าของเนี่ยแหละพี่น้องมันอยากน้ำมันยากครอบอยากได้
ผมเป็นหนังสือมา 20 ปี ไปหากินไปลองไป
เขาก็ได้พี่น้องได้เขาเนี้ยมาฝากลูกกับหมกปลาลูกคอกนี่คันมันกินข้ามใหญ่แน่ก็บ่พอ10 คำดอก